สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Dead Rails กันอีกเช่นเคยเป็น ep2 นะครับ และมากับอาชีพเก่า อาชีพเดิม อาชีพโหด อาชีพลูกรักเลยคาวบอยนะครับ เป็นอาชีพที่ดีมากผมชอบนะ ส่วนความสามารถก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เกิดมาแล้ว พร้อมกับม้าที่วิ่งหนีผมไปนะครับ โอ้โห ไม่รู้เกมเป็นไรนะ ทำไมมันไม่ใส่อานให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เราใส่อานให้ม้าก่อน โอเค ตาม step เดิมของเกม Dead Rails นะครับ ก็คือการขายทอง แล้วก็ไปซื้อถ่านนะ ถ่านถ่านถ่านไหนนะ นี่นี่ pickaxe มีด้วย เอา pickaxe ไปด้วย เอาถ่านมาสองก้อน อันนี้เป็นเซตที่ดีนะ ใครจะเล่นตามผมก็ได้นะ ผมชอบเล่นแบบนี้แหละ โอเค ตอนนี้น้ำมันพร้อมไปกันเลย โอเค เราจะไปบุกบ้านกัน ไหนดูซิจะมีของอะไรมีค่าไหม ก็มีค่าอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้มีค่าขนาดนั้น แต่อย่างน้อยเราก็เก็บ โอ้ ว้าว ตอนนี้เช้าแล้วครับ โอ้โห มีหมู่บ้านรอต้อนรับเลยตรงนี้ โอ้ my god มีแบงค์ด้วย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีกระสุนแล้วแหละ ไม่มีหรอ ไม่มีกระสุนว่ะ แต่มีปืนนะ โอ้โห เจอแต่ปืนแต่ไม่เจอกระสุนนะ อ่า เอาเลขมา เอาเลขมา สี่หนึ่งสองสี่สอง โอเค สี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งสองสี่สอง เรียบร้อย มาครับ นี่ไงแบงค์แดงช่ำๆครับ ช่ำๆ เอาทองไป เอาทอง เอาเหล็กไป เอาไปขาย เอานี่ไปด้วย อันนี้โหด โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึง หนึ่งหมื่น เมตรแล้ว เราจะเอาของไปขายกัน โห สงสัยขายแบบเร็วเกินนะครับ เงินขึ้นไปอยู่บนหลังคา โอ้ my god โอเค เอาเงิน เอาเงิน แต่อันที่สำคัญเลยเราต้องมีนี่ น้ำยางู ยาครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไร กินยานี้ เลือดก็จะเต็มทันที
โอ้
หรือว่าเราจะซื้อไรเฟิลเลย ราคามันก็ไม่ได้แพงนะ งั้นเอามาเลยแล้วกัน มันถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมาก เพราะเราจะได้ยิงซอมบี้นัดเดียวตายนะ โอเค โอเค เราเติมถ่านก่อน ก่อนเราจะไปเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เติมถ่าน โอเค เอาม้า เก็บม้า เรียบร้อย เอาซอมบี้มาเผาหน่อยแล้วกันอะ น้อยเขาก็มาตายใกล้เราแล้ว เราก็เผาให้เขาหน่อย โห ตรงนี้เป็น อันนี้เนี่ยไม่รู้ ผมไม่เรียกเขา ผม ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันจะมีตัวออกมาเยอะๆอะ แล้วมันต้องสู้ยังไงครับเนี่ย ปืนใหญ่มันจะยิงเราปะวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะมีตัวอะไรออกมาใช่ไหม มันต้องมีตัวอะไรแน่นอน นี่ไง มาละ มาละ นี่ไง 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 นี่ นี่ไง นี่ไง ตัวอะไรพี่ พี่อะไรผม โอ้โห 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ เอ้ย มันยิงได้ด้วยวะ ยิงเหรอ ยิง นี่ไงพี่สู้ผมเหรอ นี่ไง อุ้ย เอาวะ โห มันออกมากันเต็มเลยว่ะ เฮ้ย มันออกมาจากที่นอนกันเต็มเลยอ่ะ มันนอนกันอยู่แน่เลย เราไปยิงไล่เขานะครับ นี่ไง มาดิ ผมไล่ไง ผมบุกเลย โอ้โห มันสปอนเรื่อยๆว่ะ แล้วเราจะยิงหมดไหมเนี่ย นะครับ ยิง ยิงไม่โดน ยิง โอ้ย ถือดาบมาเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอ้ย ตัว ตัวนี้มีราคา ตัวนี้มีราคา ผมจำได้ ตัวนี้มันมีแบบ มันขายได้เอ้ย เฮ้ย มีกุญแจด้วย กุญแจคืออะไรวะ เอาไปขายได้ ยิง ยิงเลย ยิง ยิง ยิงเลย headshot headshot นี่ไง โอ้ย มันก็ยิงเราว่ะ โอเค อันนั้นผมเก็บแล้วนะ น่าจะไม่มีตัว spawn แล้ว หรือเปล่าวะ ลองเช็คดูก่อน อันนี้ผมไม่รู้เอาไปไขอะไรอ่ะ มันเอาไว้ไขอะไรวะ อ๋อ นี่ที่นอนมันไม่น่ามีอะไรหรอก เอาไว้ไขอะไรอ่ะ มันน่าจะมีแถวนี้นะ อันที่นอนมันไม่ใช่ ที่นอนมัน อันนี้ป่ะ ห้องกัปตัน ใช่แน่นอน ห้องกัปตันต้องมีความลับ มันมีจดหมายแล้ววะ โอเค อ่านไม่ออก ไม่เป็นไรครับ อ่านไม่ออก ช่างมัน เราไปหาห้องต่อ ห้องลับ ห้องลับ นี่ไง นี่ไง ห้องลับไขไปเลย เห็นไหม นี่ไง มีปืนใหญ่ มี โอ้โห ตังเต็มเลยว่ะ ต้องเรียกว่าธนบัตรนะ นี่ไง มีปืนใหญ่ด้วย เราปืนใหญ่กลับไปด้วยแล้วกัน อ่ะ ไป ปืนใหญ่ กระสุน ไอ้กุญแจนี่ไม่น่าจะเป็นละ ทิ้ง ทิ้งไป นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห มาเป็นลังเลยครับ โอ้โห อุ้ย ปืนพวกนี้เราเอาไปขายได้นะ กระสุน แต่กระสุนเนี่ยเก็บไว้ ยา โอ้โห แบนเดดว่ะ แบนเดดนี่ของดีเลยนะ เป็นของดีเลย เดี๋ยวเราจะเอาปืนพวกมันไปขายกัน